เอาละครับ
อ่า
เดินทางมาถึงข้อที่
เก่งมากๆเลยนะคะ เราต้อง
ถูกไหม อ่า
ยิ้มเพื่อยอมรับนะคะ โอเคลำดับยังไม่เคลื่อนนะคะ ตอนนี้ต่อไปข้อที่ 12 นะคะ
สิบสองแล้วนะครับ
ข้อที่ 12 โจทย์มีอยู่ว่า ถ้าคุณต้องการแก้ไขภาพถ่ายไม่ดีนะครับ คุณควรใช้เทคโนโลยีอะไร สีแดง สวดมนต์ให้ภาพดูดีขึ้น สีฟ้าใช้แอปตกแต่งภาพหรือ AI ช่วยตกแต่ง
อืมต้องกดเร็วนะ
นะครับสีเหลืองโยนภาพทิ้งแล้วถ่ายใหม่
ถึงจะได้คะแนนเร็ว
สีเขียวส่งไปให้เพื่อนแก้
สีอะไร
นะครับ
โอ้เก่งเว้ย
รูปภาพที่ถ่ายมาไม่ดีเราทำยังไงลูก
เก่งมากเก่งมาก
อ่า
ถูก
นะครับก็คือใช้แอปตกแต่งรูปภาพนะครับ หรือว่าให้ AI ช่วยนะครับอ่าข้อต่อไป
โอ้อาจจะ ได้เยอะกว่า คุณติดอันดับที่สิบสามแล้วนะ
ข้อต่อไปข้อที่ 13โจทย์มีอยู่ว่า
ถ้าคุณพบเว็บไซต์ที่ดูไม่น่าปลอดภัย คุณควรทำอย่างไร
ภูมิไหนเราของภูมิ
สีแดงคลิกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ปลอดภัยเอง สีฟ้าปิดเว็บไซต์ทิ้งทันทีสีเหลืองถาม
นี่เร็วมาก
AI ว่าปลอดภัยไหม สีเขียวแชร์ให้เพื่อนลองคลิกดูก่อนนะคะ ถ้าเห็นเว็บไซต์ที่ไม่น่าปลอดภัย เราจะทำยังไงดีอ่าแชร์ให้เพื่อนเหรอคะ
อ้าเบียด <laughs> อ้าวน้ำถูก
อันนี้คือชีวิตประจำวันเลย
ใช่แสดงว่ารักเพื่อนมากนะครับที่ให้เพื่อนเป็นหนูทดลองก่อนเรานะครับ
ถูกได้เท่าไหร่ แปดโอ้เร็วมาก กดเร็วนะ
อ่ะข้อต่อไป
สิบสามอยู่
ข้อที่
สิบสี่แล้วนะครับ
14 ข้อรองสุดท้ายแล้วนะครับก็ถามว่า
อืม
ถ้าอ่าเขาถามว่าคุณใช้ Generative AI
ต่อต่อแล้ววะ
เพื่อสร้างเรื่องสั้นขึ้นมา คุณควรทำอย่างไรกับผลงานนี้ สีแดงโพสต์ว่าเป็นตัวเองสร้างทั้งหมด สีฟ้าแจ้งว่า AI ช่วยสร้างบางส่วน สีเหลืองไม่บอกว่าใช้ AI เพื่อความสนุก สีเขียวลบ AI ออกจากสมองคุณ
อืม
ตอนนี้ข้อที่ 14 แล้วนะครับข้อที่ 14 แล้วนะครับ
สิบสี่แล้วนะครับ สีฟ้า
อ่า นะครับตอบถูกยกมือก็คือสีฟ้านะครับ
ถูกป่ะ เปเล่ยังไม่ผิดสักข้อเลยใช่ไหม
AI เป็นคนช่วยในการสร้างหนังเรื่องนี้ในบางส่วนนะครับ
อืมอ้าวถูก
อ่าข้อต่อไปข้อสุดท้าย
สิบสองแล้ว
ข้อตัดสินนะคะว่าใครจะได้ของรางวัลไป
ใช่ครับ
เขาถามว่าคุณสามารถใช้ AI เพื่อทำอะไร สีแดงทำข้อสอบแทนคุณ สีฟ้าคิดไอเดียใหม่ ๆ และแก้ไขปัญหา
เออ เออ
สีเหลืองเล่นเกมกับ AI สีเขียวพา AI ไปเที่ยว มีใครจะพา AI ไปเที่ยวไหมคะ
สีฟ้าวะ
สีนั้นก็คือสี สีไหนเอ่ย สีเขียวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
อ่า สีฟ้านั่นเองนะคะ
อ่า นะครับ
เก่งมากๆ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าใครที่ติด top three ของเรานะคะสำหรับคนที่ได้ลำดับที่1ถึง สามเนาะอ่าเรียนเชิญขึ้นมารับรางวัลเลยเลยนะคะอ่าและคนที่ได
ทีสี่สี่
้ลำดับที่สามได้แก่
สี่สิบห้าสิบเก้า แทนแทนแทน
น้อง
น้องหลบมุมนะครับปรบมือเพื่อนหน่อย
เดี๋ยวที่ยัง
น้องหลบมุมอยู่ตรงไหนลูกนะครับ คนที่ที่สองก็คือน้องมินนี่นะครับ และลำดับที่หนึ่งของเราก็คือน้องเฟิร์นขยี้ใจครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยนะครับ
อ๋อ
ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยนะครับ
อ่าเลือกของรางวัลได้เลยนะคะ
ไอเว็บ ไอเว็บชื่ออะไรนะ เว็บชื่ออะไร หลบมุมใช่ไหม
ไหนใครชื่อหลบมุม
เว็บโอ้โห
อ่านะครับอ่ามารับรางวัลได้เลยลูกเลือกเอาได้เลยหนูจะเอาสีไหนนะครับ
อ่าเลือกของรางวัลได้เลยนะ
คนเก่งของเรามีสิทธิ์เลือกก่อน
ได้ครับ
เออ นี่โอ้มาทั้งสามเลย
อ่านะครับไหนใครได้ที่สองอ่านะครับหยิบมาเลยครับผม
น้องมินนี่นะคะน้องมิน
มินนี่
หยิบมาเลยนะครับอ่าเลือกเอาเลยนะครับ
นี่
โอ้โห
ปรบมือให้คนเก่งทั้งสามคนหน่อยค่ะ
อ่า
ทั้งสามทีมนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นเกมอ่าของเรานะคะ วัดความรู้เล็กๆน้อยๆว่าเราตั้งใจฟังหรือว่าเก็บเกี่ยวความรู้วันนี้ไปมากน้อย
นี่ คือบอลสองคนแหมคนหนึ่ง
เพียงใดนะคะอ่าสุดท้ายท้ายสุด
หลบมุมใช่ไหมแน่
เราจะรบกวนน้องๆทำแบบสอบ.
เก่งมากเก่งมากครับ